สี่ดีเด้อค่ะสี่ดี สี่ดีเด้อค่ะสี่ดี Coffee Time by Perfect กาแฟและเพื่อสุขภาพ รับประกันว่าจะสีดี
ดีหนึ่งสุขภาพดีดีอีหลีอีหลีเด้อจ้า กินแล้วท่านสิมีแฮงรับรองแข็งแข็งกันทั่วหน้า Coffee Time by Perfect กาแฟสกัดคาเฟอีน รับรองกินแล้วจะสีดี
ดีเด้อค่ะสี่ดี สี่ดีเด้อค่ะสี่ดี Coffee Time by Perfect กาแฟเพื่อสุขภาพ รับประกันว่าจะสีดี ดีสองคือสมองดี ดีสามนี้คือผิวพรรณดี ดีสี่คือรูปร่างดี ดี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  Coffee Time by Perfect Coffee Time by Perfect เด็กกินได้และผู้ใหญ่กินดี
ฮัลโหลฮัลโหลเห็นหน้าป้ามดไหมเออเห็นไหมอ่ะปิด
เห็น
ปิดเลย
นี่บ่ส่ง
เดี๋ยว นี่นี่นี่อันนี้อันนี้ถ่ายวิดีโอแล้วนะถ่ายวิดีโอแล้วนะจ๊ะ อ่ากำลังสอนวิธีทำวิดีโอคลิปสั้นๆให้กับลูกทีม ไปทุกที่ยายมดก็หมานทุกที่ ได้มาอีกแล้วสองพันสามปังปังปังเพื่อน ไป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 ต่อเหลืออีกสองหลัง เดี๋ยวค่อยกลับ มาขาย มาขายกาแฟก็ได้ข้าวเมือกินพร้อมจะแม่นคักโอ้ยเป็นบุญวาสนาให้ผู้ให้แข็งแรงแข็งแรงเด้อแม่เด้อเดี๋ยวสิได้เงินแสนไวๆนี่แหละคันยายมดได้ร้อยล้านนี่สิบ่ลืมดอกสิหอบไปได้ให้ได้เงินล้านนำกันนี่ล่ะ <laughs> โอเค ไปไสก็ได้แต่ตังค์ยายมดโอ้ยหมานเด้เฮงเด้รวยรวยมั่งมั่งอืมลูกทีมเข้ามาผู้ใดก็ให้รวยรวยนำกันปัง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 เด้อจริงแล้วติดใจ ก็เลยจัดไปสองชุดค่ะ <laughs> โอเค ยายแนะขนาดไปไหนไม่ได้นะเนี่ย ลงทีละสิบกล่องขายหมดแล้วเนี่ย แค่สองสามวันเนี่ย สุดยอด <laughs> ยายแนะ ขายหมดไปสิบกล่อง จ่ายของเก่าเอาของใหม่ลงใหม่อีกแล้ว คนอะไรเก่งจังเลยขนาดไปไหนไม่ได้นะเนี่ย แค่เดินในบ้านเฉยๆเนี่ยผู้บ่าวก็มาเอาไปขายสอยแล้ว <laughs> อือเฮ้อเดี๋ยวบางแน่ที่ล่ะแม่นแม่นอยู่บ่ละยายขายดีเนาะยายเนาะขายดี
ดีสองคือสมองดี ดีสามนี้คือผิวพรรณดี ดีสี่คือรูปร่างดี ดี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  Coffee Time by Perfect Coffee.